สุดยอดรถครอบครัว7ที่นั่งราคาประหยัดผ่อนเบาๆเพียงแค่ 7,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญาเข้าใหม่มาแล้วค่ะ วันนี้มาจัดโปรโมชั่นต้อนรับซัมเมอร์นะคะ เอาไปในราคาถูกมากๆค่ะ เพียงแค่ 449,000 บาทเท่านั้นนะคะ มาพร้อมกับเรทผ่อนเบาๆเพียงแค่ 7,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญาค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ออกรถกับน้องกิ่งภายในวันนี้น้องกิ่งรับผิดชอบในค่าใช้จ่ายเลยค่ะฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนนะคะฟรีประกันภัยให้กับคุณลูกค้าด้วยค่ะ และมีรับประกันหลังการขายให้กับคุณลูกค้าอีก1ปี นี่เลยค่ะกับเจ้า Honda BR-V 1.5 SV ปี 2019 นะคะ คันนี้เจ้าของคนเดียวค่ะ มาพร้อมกับสภาพที่สวยมากๆเลยนะคะ สีสวยๆใสๆแบบนี้รอบคันเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ มาพร้อมกับหน้ากระจังโครเมียมสุดหรูเลยค่ะ ไฟของเขานะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์ค่ะ และมาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างค่ะ จะทรงล้อมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้ค่ะมาพร้อมกับแม็ก weld สุดหรูเลยนะคะ ยางสภาพใหม่มากๆค่ะ ปี 23 นะคะ ลูกค้ารับรถไปใช้งานได้อีกยาวเลยค่ะชมในส่วนของโครงสร้างกันต่อเลยนะคะ โครงสร้างตัวรถนะคะเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ จุดอาร์คเรียงกันสวยๆนะคะซอกมุมเดิมๆค่ะ รอยน็อตไม่มีการงัดแงะแกะไขออกมาเลยนะคะ สติกเกอร์เดิมอยู่ครบเลยค่ะ มาชมภายในกันต่อเลยนะคะ เจ้าคันนี้ค่ะมาพร้อมกับภายในใหม่แล้วก็สะอาดมากๆเลยนะคะ เป็นภายในสีดำค่ะเบาะหนังสีดำนะคะ สภาพใหม่ค่ะยังนุ่มๆแน่นๆอยู่เลยนะคะ ด้านหน้าคอนโซลนะคะ ไม่มีริ้วรอยเลยค่ะคันนี้นะคะ มาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนนะคะ เป็นจอเดิมจากศูนย์ค่ะ มีฟังก์ชันต่างๆ ให้เลือกเล่นนะคะ เชื่อมต่อกับ HDMI ได้นะคะ เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้ค่ะ ระบบแอร์เป็นแอร์ออโต้นะคะ สามารถปรับระดับได้ค่ะ และมาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังอย่างดีเลยนะคะ ที่สำคัญค่ะเลขไมล์นะคะ ใช้ไปน้อยมากๆค่ะ เพียงแค่ 130,000 กิโลเท่านั้นค่ะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับปุ่ม push start ค่ะ มีกุญแจรีโมทแบบนี้ให้ครบทั้ง 2 ดอกเลยค่ะ และสุดพิเศษค่ะคันนี้นะคะ มาพร้อมกับ power boot ด้วยค่ะ มาชมในส่วนที่นั่งผู้โดยสารกันด้วยนะคะ กว้างนั่งสบายมากๆเลยค่ะคันนี้นะคะ ที่สำคัญใหม่แล้วก็สะอาดมากๆเลยนะคะ เบาะแถว 3 ของเขานะคะ สามารถนั่งได้อีก 2 ท่านนะคะ ส่วนเพดานด้านบนนะคะคันนี้ค่ะมาพร้อมกับแอร์ราวนะคะ มี 3 ช่องเลยค่ะ และก็สามารถปรับระดับได้จากตรงนี้นะคะน้องกิ่งบอกได้เลยค่ะว่าเย็นฉ่ำทั่วทั้งคันอย่างแน่นอนค่ะมาชมในส่วนท้ายตัวรถกันต่อเลยนะคะ ด้านหลังเดิมๆสวยๆเลยนะคะ ไฟท้ายเดิมจากศูนย์ค่ะ คันนี้นะคะ โครงสร้างเดิมๆสวยๆค่ะ ฝาท้ายของเขานะคะ เปิดง่ายเบามือมากๆค่ะ มาพร้อมกับกล้องมองหลังด้วยนะคะ โครงสร้างด้านหลังนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ เดิมๆจากศูนย์เลยนะคะ จุดอาร์คเรียงกันสวยๆค่ะ รางน้ำเดิมๆนะคะ ระบบโช้คเดิมจากศูนย์นะคะคันนี้ค่ะ ด้านหลังนะคะมีพื้นที่ในการเก็บสัมภาระนะคะ หรือถ้าลูกค้าต้องการเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระมากยิ่งขึ้นนะคะ เบาะแถวหลังสุดของเขาก็สามารถพับเก็บได้ค่ะ ชมในส่วนของห้องเครื่องตัวรถกันต่อเลยนะคะ เริ่มจากโครงสร้างด้านหน้ากันก่อนเลยค่ะ โครงสร้างด้านหน้านะคะคานเดิมๆสวยๆค่ะ แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆค่ะ รอยน็อตไม่มีการงัดแงะแกะไขออกมานะคะ มาพร้อมกับสติกเกอร์เดิมอยู่ครบเลยค่ะ ระบบเครื่องยนต์เบนซินค่ะ 1.5 นะคะ เป็นเครื่อง Honda i-VTEC ค่ะน้องกิ่งบอกได้เลยนะคะ ว่าขับดีขับเร็วขับสนุกและประหยัดอย่างแน่นอนค่ะ ลูกค้ารับรถไปมั่นใจได้เลยนะคะ น้องกิ่งได้นำทีมช่างค่ะมาตรวจเช็คระบบเครื่องยนต์ระบบฟังก์ชันต่างๆ ให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะเพื่อเพิ่มความอุ่นใจน้องกิ่งมีรับประกันหลังการขายให้กับคุณลูกค้าอีก1ปี ถ้าคุณลูกค้าอยากมาดูรถนะคะ ที่เต็นท์ AP Auto Car ของเราค่ะ อยู่ติดกับถนนกาญจนาภิเษกบางแคกรุงเทพนะคะ เปิดบริการทุกวันค่ะ หรือถ้าลูกค้าไม่สะดวกมานะคะ โทรหาน้องกิ่งได้เลยค่ะ น้องกิ่งจะส่งเจ้าหน้าที่นะคะ ไปรับเอกสารไปจัดไฟแนนซ์ให้กับคุณลูกค้าถึงที่บ้านค่ะ มีผลอนุมัติผ่านน้องกิ่งจัดส่งรถสวยๆคันนี้ให้กับคุณลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยค่ะ